จากฉาก intro เมื่อกี้นี้เห็นแล้วอยากไปนั่งเล่น Command Conquer General แล้วก็คือ Zero Hour นั่นเองนะครับเหตุผลนั้นง่ายอุ้ยเราเกือบลืมได้ไงศัตรูทุกอย่างต้องถูกกำจัดครับในฐานะที่เป็น Maverick เราจะออกกฎหมายแล้วตอนนี้ อะไรที่เป็น Maverick เราจะฆ่าทิ้งให้หมดครับ ส่วนที่อยากกลับไปนั่งเล่น Command General Zero Hour ก็เพราะว่า เห็นฉากเมื่อกี้แล้วคิดถึง Super Weapon ของหน่วย USA ไม่ได้จริงๆในเกมวางแผนระดับตำนานนี่เราไม่พลาดสักเกม เดี๋ยวอ๋อไม่มีอะไร นะอย่าหลอกตาฉันอย่าหลอกตาฉัน นั่นไง จนถึงบัดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้นี่คือมีไว้ทำไมมันวางไปทั่วด่านเต็มไปหมดเลยนะอุ้ยอะไร อ๋อเป็นทางลง มันต้องมีสักอย่างหนาข้างบน หรือว่ามันแค่ทำหลอกไว้เฉย ไม่เสี่ยงไปดีกว่าครับ ผมมีแต่น้ำให้ด่านนี้ อันตรายมากอุ๊ เยี่ยมเกือบแล้วไม่ละละฉัน โอเค ฮะนี่แกตัวอะไรกันเนี่ย มันมีความสามารถแค่ไหนกันเชียวอุ้ย โหอึดเหมือนกันนะเนี่ยเรา โอ้โหจะอึดไปไหน ยิง ยังดื้อยังดื้อ โอเคได้เลือดมาแล้วไปลุยต่อ นะครับด่านนี้ไม่มีอะไรให้เราลุ้นมาก โอเคยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร เออ อ้าวโดนดูดซะงั้นอ่ะเพื่อน นี่มันต้องใช้อะไรยิงอ๋อ เพื่ออะไร เพื่ออะไร อ๋อนี่ไง เอ้ยข้างล่างมีเจาะเล่นสองอัน เจาะผิดอัน โอเค แล้วก็ตรงนี้เจาะเข้าไป อ้าวล่วงลงมาแล้วโอ้ไอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้มีของเต็มเลยตรงนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราลงมาเคลียร์ หนึ่งกลับขึ้นมาบนนี้ก่อน โอ้ด่านนี้รู้สึกจะมีอะไรให้เล่นมากกว่าที่คิดไว้ โอเคตรงนี้ยังไม่มีอะไรสินะโอ้ได้เรียบอันหนึ่งเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างก่อนครับมันคาใจมันคืออะไร อ้าวหุ่นหายไปเลยชิบหายแล้ว แล้วนี่คืออะไรวะ วืด จะพาเราไปไหน อ๋อแสดงว่า ไอ้หุ่นเมื่อกี้นี้มันให้เราขึ้นมาเล่นข้างบนแน่เลยชิบหายกรรมจริงๆฉัน ช่างมันไม่เป็นไรคนเราย่อมผิดพลาดกันได้ โอเคปื๊ด ไม่เข้าเลย อ๋อเข้าอยู่ยังเข้าอยู่ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยวิ่งยาวอย่างนี้เฮ้ยเดี๋ยวข้างบนนี้มีอะไรกัน ได้อะไรอัพมาอีกอันนึงแล้ว ยังครับยังไม่เต็มเลยเยอะยังเอ๋ออยู่เอ๊ะไม่ใช่ อ๋อปวดไหล่ เอ้ยไม่ใช่ปวดไหล่ปวดต้นแขน ไม่มีอะไรไปต่อ ยังไม่มีอะไรฉันลุ้นมาก โอเคไปต่อ โอ้โหหนามเยอะนะเนี่ยด่านนี้ โอ้เสียดายเลือดไม่เป็นไรช่างมันเก็บไม่ได้ก็คือเก็บไม่ได้ โอ้อะไร นี่ อย่ามาเล่นสกปรกกับฉัน ยังด่านนี้ยัง ผ่านไปได้ด้วยดี โอเคครับหลังประตูบานนี้จะมีอะไร อ้าวเจอบอสแล้ว นี่แก โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเล่นแรงนะเนี่ย เดี๋ยวอย่าจะทำอะไรฉันอย่า อุ้ย โอ้เดี๋ยว เห็นแล้วคิดถึงไอ้แมงมุมภาค4เลยมันปล่อยตัวอ่อนใส่ ต้องใช้คำว่าลูกสินะ น่ะยังไม่เลิกจะทิ่มฉันให้ได้เลยนะแก เลิกเถอะ <laughs> อย่าแค่สอง skill ก็แทบอ้วกแล้วอู้โหดโหดโหดตายซะเถอะ เอื้อล่วง เสร็จฉัน โอเคครับด่านนี้ก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับ5 นาทีก็ผ่านได้ไม่ตายด้วย จบไปอีกหนึ่งคดี แต่ดูจากฉากหลังแล้วนี่ไอ้พวกเครื่องบินรูปผึ้งนี่ไอ้หมอนี่น่าจะเป็นคนสร้างขึ้นมานะ มีเก็บไว้เป็นโกดังเลยเดี๋ยวดูดิเราได้ skill อะไรมา เห็นแล้วคิดถึงกับระเบิดเลยรูปแบบนี้ มาดูกันครับว่าจะได้อะไร อะไรอ่ะ มันคืออะไร โอเคครับงั้นก็เอาเป็นว่าจบด่านแค่นี้พอแล้วกันนะครับ เอาไว้ To be continue เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย